สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมไปเจอโปรนะครับ เป็นเบคอนนะคนเนี้ย MHY อะไรเนี่ย เห็นเขา warp เลยอะเขา warp แบบ มันไม่ใช่ตัวความสามารถตัวนี้นะผมรู้มันอัปเดตมาใหม่แต่มันไม่ใช่อ่ะคือแบบ มัน warp ไป7-8 รอบอะ แล้วมันเล่นกับผมคนเดียวอะ เนี่ยแล้วมันควบคุมไอ้บอนนี่ด้วย เนี่ยผมต้องกดไอ้นี่ตลอดเลยเนี่ย แบบ ผมระแวงมันเลยอะ คือแบบ เนี่ยมัน แบบพร่ำเพรื่อ แล้วแบบ มันไม่น่าใช่อะทุกคน มันไม่น่าใช่อะครับ คือแบบมันไม่น่าใช่อ่ะคือมันไม่ใช่แบบเนี้ย เนี่ย มันไม่ใช่อะคือมัน warp ไปเยอะและตัวนี้ มันไม่ใช่ swap มันไม่ใช่ไอ้ waypoint มันไม่ใช่นะ ใครรู้ก็น่าจะได้อะแต่ว่า บางอันมันมี warp ไงแต่ว่าผมแยกไม่ออกอะคือแบบมันควร warp ได้ใช่ไหมคือ warp แบบผมแบบ นั่นแหละก็คือบางอันมัน มี ไอทักษะ skin อะไรแบบเนี้ย มัน ไอ้นั่นน่ะแต่ว่าไอ้ตัวที่มัน warp ลงดินนี่ไม่น่าใช่นะ ผมคิดว่ามันไม่น่าใช่นะครับ เนี่ยเห็นไหมมัน warp ไปทั่วเลยเนี่ย มัน warp ไปทั่วเลยผมต้อง เวลามันมาที่ผมเนี่ยผมก็ต้องอันนั้นแต่ไอตัวนี้ผมตีไม่ทันเองนะ คือแบบ ไม่ใช่คนนี้ คนนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ด้วย เขาออกไปแล้วป่ะเนี่ย ไม่ใช่คนนี้นะ สงสัยมันออกไปแล้วนะ คือ แบบ เขา warp อะคือแบบมันไม่ใช่อ่ะมันโปรแน่ๆแต่ผม report ไปแล้วนะ คือแบบมันไม่ใช่นะทุกคน มันไม่ใช่พลังอะไรของเขาที่เขาซื้อมาแบบ ใช้อย่างอื่นเนี่ยคือเขาไม่ได้ซื้อเงินในเกมอะคือเหมือนเขาโปรเลยอะ เหมือนแฮกอะเข้าใจไหม เหมือนเขาโปรเกมอะ ไม่ใช่โปรแบบ pro player นะมันโปรอีกแบบนึง เนี่ยเขายังอยู่เขายังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่เนี่ย เขายังอยู่เขาอยู่ใต้ดินแน่ๆเลย ไม่นะอันนั้นไง มีเบคอนสองตัว เนี่ยคนเนี้ย MHY เนี่ยมันวาร์ปลงดินเนี่ย เนี่ยมันวาร์ปลงดินแบบเนี้ย เนี่ย คือผมเห็นเขามาส่องสังตานะผมก็ไม่ค่อยเอะใจแต่ไอ้ตัวนี้เขา เกินไปผมก็เลยมาถ่ายให้ดูนะ ก็แค่นี้แหละก็แค่ถ่ายคนโปรเฉยๆ นี่แหละก็ มันก็แค่นี้แหละครับ ผมแค่จะให้ทุกคนดูว่าโปรมันไม่ดี เนี่ยถ้ามีคนอีก ให้ เดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยไอ้คนเนี้ย แน่นอนเลย เนี่ยไอ้คนนี้แน่นอน ไอ้คนที่มันวาร์ปกันอยู่ข้างล่างเนี่ย ให้ทุกคนมาตรงนี้ใช่ไหมเขาชื่อไอ้ตัวเนี่ย MHY น่ะให้กดไปที่ไอ้ตัวดำๆที่มันจะดำกว่าเพื่อนนะครับไอ้ตัวตรงเนี้ยให้ทุกคนกดเข้าไปนะ แล้วเนี่ย ให้กดเลือกแล้วก็กดไอ้ตัวการโกงการแสวงหาประโยชน์เนี่ย แค่นี้เลยครับ เนี่ยไอ้เนี่ย ไอ้คนเนี่ย ไอ้เนี่ย มันเหมือนควบคุมบอลด้วยนะ ผมคิดว่าเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าทุกคน เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า ไม่ดีไม่ดี ก็ โอ้ ซิตี้บ้านนา ก็ เดี๋ยวผมจะอัพคลิปที่ผมอยากเล่นให้ดูแล้วกัน อ่ะ บ๊ายบาย ก็แค่นี้แหละครับ ก็แค่อัพคนโปรนะ ผม report ไปแล้ว ใคร โอเค บ๊ายบายทุกคน บาย จบคลิปแค่นี้แหละ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย